จุดไข่ปลาที่อยู่บริเวณกระจกมองหลังคืออะไร วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ จุดไข่ปลาจะมีลักษณะเหมือนจุดไข่ปลาเล็กๆ สีดำๆ อยู่บริเวณกระจกมองหลังครับ จุดไข่ปลาสีดำๆที่เราเห็นนั้นมีชื่อเรียกว่าฟิต ซึ่งเป็นส่วนที่ถูกเคลือบด้วยเซรามิก เจ้าตัวฟิตนั้นได้มาจากการนำเอาวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเคลือบมาผสมกันแล้วนำไปหลอมรวมในเตาหลอม และเมื่อวัตถุดิบทั้งหมดนี้หลอมละลายเข้ากันดีแล้ว มันจะอยู่ในสภาพที่เป็นของเหลวละลาย จากนั้นจะถูกทำให้เย็นตัวลงทันทีด้วยน้ำ กลายเป็นแก้วชิ้นเล็กๆ ช่วยลดความร้อนที่สะสมมาจากรังสีอัลตราไวโอเลตที่แสงอาทิตย์ส่องมายังบริเวณของยางขอบกระจกที่อัดกาวยูรีเทนไว้ เพื่อป้องกันน้ำฝนเข้ามาในตัวรถ แถมยังช่วยปกปิดรอยกาวบนขอบกระจก และยังช่วยป้องกันแสงสะท้อน ไม่ให้แสงมาแยงตาในเวลาที่เรามองกระจกหลังอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึง โตโยต้า นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ